โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ Minecraft กันแล้ว ยูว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 ูโอเคก่อนที่จะไปรับชมการตัดต้นไม้ของผม กดไลค์กดติดตามและไปดูวิดีโอผมกันเลยครับ โอเค ตัดมา พอมาที่ต้นไม้แล้วก็ตัดนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันที่0มีได้ไง โอเคแล้วก็มาตัดต้นไม้กัน พอดีวันนี้อยู่นอกสถานที่เลยจะไม่มีเน็ตสักนิดหนึ่ง อาจจะมีหลาย EP ก็ได้นะครับ โอเค ตรงนู้นเป็นไบโอมซากุระ หลังจากได้ไม้ตัวนี้มาแล้วก็มาคราฟ ตัวคราฟกันเลยเดี๋ยวนึงนะครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมอาจจะมีต่อ EP 2 ก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่นอกสถานที่นะครับ ก็คืออยู่บนรถนี่แหละตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเมา